เบอร์ตองกับเบอร์เรียงดีจริงไหม ดีจริง เพราะว่าอะไร เพราะคนที่จะใช้เบอร์นั้นได้อะมีตังค์แล้วนะคะ ถึงจะมีโอกาสได้ใช้ได้ ยิ่งตองเยอะเท่าไหร่ เรียงสวยเท่าไหร่ ยิ่งแพงมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคนที่จะมาใช้เบอร์เหล่านี้ได้อะคือเขามีเงินอยู่ก่อนแล้วค่ะคุณ คนทั่วไปใช้แล้วดีไหม อาจารย์ไม่แนะนำค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ สมมุติว่าเราไปไหว้พระ แต่เราหยอดทำบุญไปแค่10 บาท แต่เราอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยอะถ้าอาจารย์เป็นพระอาจารย์ไม่ให้นะคะ เพราะว่าอะไรทำบุญน้อยแต่หวังผลเยอะ ถ้าชีวิตของเราอะมันยังไม่ได้มีพลังงานแห่งความร่ำรวยอยู่เลย แล้วเราเอาเลขพวกนี้ไปใช้ มันก็เหมือนกับว่าพลังบุญของเรายังไม่ถึง แล้วเรารีบฝืนไปอะคุณคะ จากที่คิดว่าจะสบายกลายเป็นเหนื่อยเพิ่มค่ะ เรื่องตัวเลขต้องเชื่อแม่